มีเรื่องนิดหน่อยครับพี่
จัดไปน้อง
จัดไปครับพี่เฮ้ยยา
พี่ ตื่นยังพี่ บีดเองพี่ บีดเองพี่
พี่เดือดร้อนมากเลยพี่ตอนนี้ เดือดร้อนมากเลยพี่ มันร้อนพี่หาเงินไม่ได้
เข้ามา
พี่
ว่าไงมึง เออเฮ้ยขึ้นนั่งบนกัน
พี่ออกมาเลยเหรอพี่
มึงเล่นตรงไหนไว้อ่ะ
ชายหาดพี่ตอนนี้ตกมันเยอะเลยชายหาด
เออ กูแย่เหมือนกันว่ะเดี๋ยวรอกูอาบน้ำแป๊บนึง
ได้พี่
นอนรอเลย
ได้พี่ พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว พี่แค่นี้ไม่พอพี่
พอป่ะ
ไม่พอพี่แค่นี้ไม่พออ่ะ
แล้วมึงเอาไงต่อวะเนี่ย
ต้องอีกรอบพี่
กูว่างั้นอะค่าห้องกูยังไม่พอเลยเนี่ย
พาพี่
พี่ขับตั้งไกลไป ชายหาดดีกว่า โอ้ย
ไม่มีเหยื่อเลยพี่พักก่อนดีกว่า
เออตรงนี้กัน
พี่เหนื่อยไหมเรามาทั้งวันแล้วไม่มีเหยื่อเลยวะ
เหนื่อยดิค่าห้องกูอีก
เบื่อที่ผายพี่ ขี่มาทั้งวันเลย พี่ไม่เบื่อมั้งเหรออาชีพนะเบื่อไหม
เบื่อเลย งั้นกูทำงาน
ไปสมัครงานที่ไหนคนก็ไม่รับ
อืม
โอ้ ทำไงต่อพี่
เดี๋ยวกูเดินก่อน
ตังค์ก็ไม่มีติดตัวแล้วนะ
กินก่อนครับว่ากัน เดี๋ยวกูพาไปซิ่งที่ใหม่
โอเคพี่
กูว่าหนักเลยตอนเนี้ย ค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง
ผมก็เหมือนกันพี่ ตอนนี้ตังค์ไม่มีติดตัวเลย
วันไหมครับพรุ่งนี้รวยครับพี่พรุ่งนี้รวย วันครับพรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย พี่ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยครับ
มี57ปะ
ไม่แน่ใจพี่ลองดูเลยครับพี่
ตาบอดเหรอ
ครับพี่
ไม่มีอะเนาะ
ผมครับพี่ พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย
เฮ้ยน้อง ลอตเตอรี่หน่อยเด้
หมายเลขอะไรครับพี่ เลขอะไรดีครับพี่
เฮ้ยขายไงวะลอตเตอรี่อ่ะ
ใบละ80ครับพี่เหลือแค่นี้แล้วครับ
ใบละ80เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
เก่งจังอ่ะ
พรุ่งนี้รวยแล้วพี่
เออกลัวหมดนี่แหละ มึงตาบอดปะเนี่ย
ตาบอดพี่
ใช่ปะเนี่ย
ครับพี่720 บาทครับพี่
ทั้งหมดนี่720 บาท
ครับพี่8 ใบครับ
โอ้โหเก่งเลขชิบหายเลยวะ เออกูมาเอาหมดนี่แหละ มา
ไอพี่นี่ใบ20นี่
ฮะ
ใบ20นี่
อ้าวมึงตาไม่บอดนี่หว่าไอ้สัตว์ เอสร่มเกล้า มินิสยาม MC พัทยา ทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ เฮ้ยตรงนี้แหละไป เดี๋ยวเราจะโปะ ไป
เข้าห้องไหนดีกว่าเรา
พี่เงียบพี่
ดูต้นทางหน่อยเว้ย
พี่
ดูดิ
เฮ้ยพี่
ฮะ
ได้เยอะว่ะพี่รอบเนี้ย ได้เยอะเว้ยพี่ พี่ได้เยอะเว้ย
โอ้ยนี่ยาเยอะเลยว่ะ
เยอะเยอะเว้ยพี่เว้ย
ป่วยอะวะ เนี่ยมีของผิดกฎหมายป่ะวะเนี่ย เฮ้ย มีพระด้วยเว้ย
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ดีเลย พี่
ไปไป
แจ้งเกิดอยู่ที่วัยหนุ่มแล้วกูไปรวมกลุ่มอยู่ที่บางขวาง พวกกูสดสักแขนสักคอผ่าเบนฉีดดอควยใหญ่เท่าขา อยู่ข้างในกูมีแค่ใจกับช้อน ตอนนั้นใจร้อนกูเกมก๊อกกับยา ไล่ปิดแดนหนึ่งแดนสองตามแก้ให้น้องกลับไปกลับมาพวกกูหัวเรือพวกมึงหัวลากไอสัตว์อย่าพูดมากระวังหัวแตก แลดูมึงอย่าปิดกูมากเดี๋ยวให้ซามูลากไปไว้แดนแปดพวกมึงสดอยู่แค่หลังลงเลี้ยงเดี๋ยวกูตีขาเดี้ยงถ้ามาเสี่ยงกับกู รู้จักหรือเปล่าสองคนเสียบเหล็กกูมีเพียบเดี๋ยวเอามาให้ดู
ว่าไงจิโก
เฮ้ย ไป
มาหกระวังจะกลับสี่มาสดระวังจะอดกลับ พวกแซมแลมระวังกูตบหลับ มาสมอแดะไอสัตว์กูตบบทเบื่อพวกทำสดทำทรงเป็นซามู เจอหน้ากูมึงได้ก็ซาเวีย โชว์รอยสักรู้จักปะฝาเบียร์เดี๋ยวกูจับขู่แดกให้เหมือนกับชาบูเดี๋ยวมึงเจอหวานล่อแล้วเอากระดอดักกูจะตบหมึกของมึงประสักต่อข้าวผ่านทางกาแฟกู7ห่อนมไป7ลังไม่จ่ายมึงเจ็บหนักยายเจ็บตักถ้าอยากจะสักตามมันมึงก็ติดอีก7 ปีที่อยากให้หลังซาตานแต่คิดจะปิดกูแล้วมึงจะเล็ก